สวัสดีค่ะ วันนี้หยกจะมาพูดเรื่องเมลนะคะ ใครที่ใช้เมลส่วนตัวหรือว่าเป็นเครื่องเก่าที่ลูกหลานให้มา หรือเมลที่ลูกหลานใส่ให้ เช็คด้วยนะคะว่าที่ตัวเครื่องเราเนี่ยมีข้อมูลส่วนไหนที่ไม่ใช่ของเรา ตัวไหนที่เราไม่เคยค้นหาแต่ทำไมมันขึ้นในเครื่องเราล่ะ อยากรู้ไหมมีวิธีเช็คด้วยนะคะ
มาสังเกตวิธีเช็คความผิดปกติของมือถือเรานะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีใครสนใจเลยว่า Google เนี่ยที่เราเข้าใช้งานแต่ละครั้งมีความผิดปกติยังไงนะคะ ซึ่งเวลาเราเข้าใช้งาน Google แต่ละรอบทำค้นหา มันก็จะมีประวัติขึ้นนะคะ ดูเลยวิธี อันนี้คือคนแก่ใช้งาน ผู้หญิงด้วย แล้วก็อายุเยอะแล้วเขาจะไม่ค้นหาคำพวกนี้โดยเด็ดขาดเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ได้ใช้เลยใน Google นี้นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้แต่งาน YouTube Facebook ไลน์ แค่นั้นเองนะคะ เรามาดูเนี่ย อันนี้ผิดปกติแล้วหนึ่งนะคะ ผิดปกติอีกอย่างหนึ่งคือ YouTube ไปดูเลยนะคะว่าปกติเนี่ยเขาค้นหาอะไรบ้างนะคะ เนี่ยเขาก็จะค้นหาเพลง ค้นหาบทสวดมนต์ ซึ่งคีย์บอร์ดเขาเนี่ยไม่มีภาษาลาว สังเกตมีภาษาลาวโผล่มา เช็คที่คีย์บอร์ดได้เลย นี่ ถ้าเครื่องที่ค้นหาได้คือเครื่องนั้นต้องมีคีย์บอร์ดด้วยนะคะ แล้วทีเนี้ยมันก็เลยผิดปกติมาหลายอย่างแล้วเนี่ย ตรง Google ก็มีแปลกๆขึ้นมา แล้วสอง YouTube ก็คำที่เราไม่เคยค้นหาก็มีนะคะ แล้วสำคัญเราอยากรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องนี้ ทั้งที่ว่าเป็นเครื่องเดียวที่เขาใช้งานเองคนเดียว ทำไมมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นนะคะ เราไปเช็คที่ Play Store เพื่อที่จะได้รู้ว่าเมลนี้นะคะ ล็อกอยู่กับเครื่องไหนบ้างนะคะ เพราะว่าตัวเมลที่หยกเข้าไปเช็คเมื่อกี้เนี่ย การใช้งานอ่ะมันแปลกๆอยู่นะ อ่า ไปที่จัดการบัญชีเลยนะคะ ไปที่ Play Store ลืมบอกนะอ่ะ แนะนำใหม่ก่อน วิธีเช็คหลักๆนะคะ ที่สำคัญเลยที่มองข้ามกันไปที่ Play Store ค่ะ แล้วไปที่บัญชีของเรานะคะ จัดการ Google ค่ะ แล้วเลื่อนไปตรงที่ความปลอดภัย พอเราเลื่อนมาตรงหัวข้อนี้เนี่ย เราเลื่อนลงไปเลยว่ามันจะมีบอกนะว่าเนี่ย ที่ล็อกอินอยู่กับมือถือเครื่องไหนบ้างเมลนี้ เฉพาะเมลนี้นะคะที่ขึ้น จิ้ม จิ้มเข้าไป แล้วจะเห็นเลยว่ามือถือที่ใช้งานอยู่เนี่ย ซึ่ง เอ ห้า หนึ่ง คือเครื่องนี้นะคะ นี่ล็อกอินจาก Android Android นี่กี่เครื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง เครื่อง สิบสาม ทั้งตัวนี้นะคะ สิบสาม รายการที่ล็อกอยู่ ถูกต้องไหมคะ อันนี้ให้เช็คให้ดีเช็คด้วยตัวเองเลยนะคะ ว่าถ้าไม่ปลอดภัยอย่างนี้เราเปลี่ยนเมลก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าปกติเนี่ย ถ้าเราเครื่องให้ใคร หรือเรารับเครื่องมือสองใครมาต้องล้างเครื่องแล้วสมัครเมลใหม่ เพื่อที่จะเข้าใช้งาน ไม่ต้องใช้เมลร่วมกับใคร ถูกต้องไหมคะ เวลาเขาใช้งานอะไรเนี่ยมันแจ้งเตือนที่เราด้วย แล้วที่สำคัญเนี่ย มันพ่วงเยอะแยะไปหมดเลย พวกเกมเนี่ยคนแก่เนี่ยเล่นไม่เป็น แต่ว่ามีพ่วงมาด้วย แล้วก็รหัสที่จัดการเครื่องมือที่เราเคยพาเข้าไปดูไปส่องดูเห็นไหมคะ ล็อกอินไว้เพียบเลย ซึ่งเขาใช้งานไม่เป็นเลยพวกนี้ แล้วอยากบอกให้บอกว่าใครที่รับเครื่องมามือสองเนี่ยให้ล้างออกให้หมด หรือว่าซื้อเครื่องมือหนึ่งมาก็ดีให้สมัครเมลใหม่ เป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา ไม่ต้องใช้ร่วมกับคนอื่นแบบนี้ เพราะว่ามันอันตรายนะคะ
วิธีแก้ก็ง่ายๆนะคะ ต้องเอาเมลออกแล้วก็สมัครเมลเข้าไปใหม่ เพราะว่าถ้าเราจะล้างเครื่องนี้มันเป็นปัญหาใหญ่เลย เพราะว่าข้อมูลมันจะหายหมดนะคะ วิธีเอาออกก็ง่ายๆค่ะ เอาออกแล้วก็สร้างเมลใหม่ ส่วนเมลนะคะหยกก็ถ่ายไว้ให้แล้วคลิปก่อนหน้าไปเลื่อนดูกันได้นะคะ ตอนนี้เรามาเอาเมลออกก่อนค่ะ มาดูวิธีเอาเมลที่มีปัญหาออกนะคะ เอาออกง่ายๆเลยค่ะ ไปที่ตั้งค่านะคะ จิ้มเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนลงไปค่ะ แล้วมาเจอตรงนี้ บัญชีผู้ใช้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ จิ้มเข้าไปค่ะ แล้วก็จัดการบัญชีค่ะ จิ้มเข้าไปเลย และ Gmail ที่มีปัญหานี้นะคะ นี่โฟกัสที่ Gmail นะคะ จิ้มเข้าไปที่เมลค่ะ ลบ Account ออกนะคะ นี่ลบ Account ออก เนี่ยค่ะ ทำการลบออก พอทำการลบออกปุ๊บเขาจะถามว่าแน่ใจใช่ไหม ก็ทำต่อ เขาจะให้ใส่รหัสหน้าจอนะคะ รหัสที่ขึ้นตรงนี้คือรหัสผ่านหน้าจอเรานั่นเองนะคะ ทีนี้เอาเมลออกแล้วจะได้ไม่มีปัญหาเนาะ แค่นั้นเราก็มาสมัครเมลเข้าไปใหม่ เห็นไหมคะ หลังจากที่นำเมลออกนะคะ มาดูประวัติการค้นหา หายหมดเลย เห็นไหมคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาเมลออกนะ เราลบได้นะที่ตัวเครื่องเรา แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่มีเมลเดียวกัน เขาค้นหาตลอดเวลา มันก็จะขึ้นที่เราด้วย ซึ่งถ้าเมลนั้นมีปัญหาเรานำเมลออกข้อมูลจะได้ไม่ต้องไปลิงก์กันนะคะ